นอนคนเดียว
แน่นอนพี่เอ
เอ๊ะนอนข้างนอกใช่เหรอ
ไม่กินข้าวเยอะครับไม่ได้นอน
อ๋อก็เลยนอนคนเดียวเลย
อ๋อ
บายห้องพี่ก็มีของ
ปีนี้นอนกับพี่เม่ <laughs>
อุ้ย
ไม่ว่ามันอยู่ผลนะครับ
ปวดหลังอีกแล้ว
ไม่ก็จะคุยไม่ได้
เออตัดเลย ไอหมิวไปได้ปะเมียให้ไปปะหมิวไปไหนวะเมียให้ไปไหม ให้ไปเหรอ
เมียไม่ให้ไปผมก็ไป เหนียวอ่ะ
ดูมันเดดูมันคนเหรอ
ไม่ไป
หนูกลัวเมียเหรอวะ
ผมไป
ออกจากแก๊งพี่เบนซ์ไปเลยนะกลัวเมียออกจากแก๊งพี่เบนซ์ไปเลย
ไม่กลัวเมียออกแก๊งเลย
พี่เบนน่ะไม่กลัวเมีย
ไอ้กลัวเมียเอาลุง นอนนั่งกัดเล็บอยู่
ไอแพทไม่มา
ลืมโอ้โหลืม
อ้าวไหนบอกเมื่อวานไปตัดผมไง
เขาไม่รับเต็ม
คาร์ดิแกนวันนี้ลงแบบ50 ลูกอะ
ลูกค้าในแชทอะเปิดรีวิวหน่อยเปิดรีวิวหน่อยโอ้โห
จัดให้สิรออะไรอะ
เอา เสิร์ฟด้วยความใหม่ๆไปเลยโอ้โหดูความใกล้นะคะ
ลงตู้ปุ๊บเสิร์ฟปั๊บมีที่ไหนให้สดกว่านี้ไหมพี่
ใกล้มากให้ดูใกล้ขนาดไหนล่ะ คะ เอาใครรอลูกรีวิวใครจะ CF รีวิวโอ้ยการห้างแล้วเนี่ย
เอสปรี
หนูจ๋า
เปล่าไม่ใช่
เอาแยกแบรนด์ออกมาดีเรายังไม่ได้ถ่ายแบรนด์เลยเนาะ
อายุเว้ย
ขยุงขยุง
อุ้ยตัวที่พี่เจนถือน่ารักนี่อะไรนี่มันตกใหม่เนี่ย
เออพี่เม่ไปเอาไม้ให้หน่อย
ค่ะดูดิน่ารักมากเลยกระดุมแบบเหมือนแบบลูกอมเลยอ่ะน่ารักมากนะคะ
ไม่ หิวป่ะเบาหวานขึ้นป่ะ มันจะเป็นตะกร้าสีชมพูอ่ะในห้องอ่ะ
ป้ายห้อยมาอีกแล้วเดี๋ยวแยกป้ายห้อยพี่ด้วยนะเนี่ย
เออดูดิ ลั่น
อุ้ย
หุยใหม่
สีแบบ
มาก
เดี๋ยวพี่จะบอกให้
ว้าวแล้วก็ไป
ดูดิลูกค้าคือสีคือแบบใหม่มากๆดูความ ดูใกล้ๆได้เลยไม่ได้โกหก
ว้าวแล้วก็ไป
แล้วคือขาย
ว้าวแล้วก็
3,500
ถูกไปปะวะเธอ
เออ
รวยแล้วเนาะ
ดูดิ ป้ายห้อย
เดี๋ยวต้องจ้างคนมานับเงินอีกอุ้ย นับคนเดียวไม่ทัน
ใช่ ขายถูกๆไปเลยพี่ อุ้ยสีแบบ
<laughs> ลูกค้าบอกอุ้ยไปห้อยอีกแล้วสีมินิมอล
ตัวนี้มินิมอลมากเลย
สวยมากแม่ ฟังจากเสียงพี่สวยมากแม่
สวยเสียงสูงเลยนะเนี่ย
ไม่ได้สวยทำไมไม่ได้สวยนะสวยอย่างนี้เลยอ่ะสวยตะโกนอ่ะ
โอนดังๆเลย
ที่ข้างบ้านไม่อยู่
โอ้ ดูตัวนี้ดิ
โอ้โห
อลังมาก
นางพญา
บอกเลย
Do you have อะไรวะเนี่ย
คาร์ดิแกนของเรา
Do you have อะไรอ่ะ
เนี่ย ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ สวยมากเลยตัวเนี้ย พี่เห็นปะน้องที่โตเกียวเนยกรอบอะเห็นปะที่ติดกระดุมเม็ดเดียวอะนี่เลยตัวนี้เลย
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยมีกระดุมเม็ดเดียวเห็นปะเนี่ย แล้วก็เปิดตรงเนี้ย ใช่เลย
เห็นแล้วหิว
ทำเสียงอะไรสิ ทำเสียงอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ ความสวยสู้เขาไม่ได้แล้วโอ้โห
H&M ค่ะป้ายห้อย
ดูสามีเธอดิเอาไปทั้งยวง อาใส่แมวเหรอ อะไร
เจ๊ กระจุก
ขยุงขยุง
ลุงนี่ไง
อ่ะเธอ
ตัวนี้น่ารักมากค่ะ
โอ้โหเกาหลีเกาใจ
เหมือนในนี้เลยเนาะเหมือนชาแนลเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
เกาหลีเกาใจอะอย่างเงี้ย ขายดีตลอดทั้งปีไม่จำเป็นจะต้องขายหน้าหนาวนะคะไอ้คาร์ดิแกนเนี่ยพี่บอกเลย
เป็นไหมพรมบางไง
ใส่ผมบางใส่คลุมแบบ
ป้ายลูกค้าป้ายห้อย
ใส่คลุมกันลม
ใส่ห้องแอร์ใส่โอ้ยดูดิ
ห้องแอร์
ชอบสีโทนนี้มากเลยใหม่มากแล้วดิ ให้ว่าใกล้ลูกค้ากระดุมน้องน่ารักมากเลยนะ กระดุม detail น่ารักนะ อุ้ยตัวที่พี่เจนถือน่ารักมาก
รีวิวส่งฟรีหุย มีมุกด้วย หุยชิโนริ
เบ้นเลยดิ
น่ารักมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
เหมือนเบ้นเลยดิ
น่ารักมากเลยอ่ะตัวพี่เจนถืออ่ะ
ลายชิโนริ
ชิโนริเกาหลีเกาใจส่งฟรีรีวิวนะคะอุ้ยต้นทุนเท่าไหร่วันนั้นอาทิตย์ 180 3,500 หาร180ตัว19 บาท
10 กว่า17 บาทปะ อ๋อ 19 บาท
อุ้ยลูกค้าต้นทุน19 บาทเอาไปขายไงก็รวยเนี่ย
อุ้ย แฝดปะ
ประมาณ180ตัวถึง200นะคุณพี่อุ้ยชอบสีมินิมอลมากแม
อุ้ยมินิมอล เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึงนะพี่เจนอย่าเพิ่งวางทับนะ
่ สมมุติขายตัวละ59นะคูณ180ตัว 10,620พี่ว่าบุญว่าบาป
ดู
อุ้ย
เนี่ย
กำไรเท่าไหร่เนี่ย
พวกโทนมินิมอลนะเดี๋ยวพี่ขอยืมตัวนี้หน่อย
3,500 อุ้ยกำไร
อะไร
7,000 ได้เลยนะ ให้ขายแค่
เนี่ยดูดิ
59 บาทนะแต่บางตัวมันทำราคาได้โอ้โหดูดิพี่โทนนี้น่ารักมากเลยอ่ะมีอีกปะ
อุ้ยเธอมินิมอลมาก เอาสีนั้นหน่อยสีโทนเนี้ยนั่น
สีโทนมินิมอลอ่ะ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยว
ขอแป๊บหนึ่งนะพี่ขอสักแชะก่อนเพราะว่าแบบ
ขอสัก
ลูกค้าเขาเอาไปจับเซ็ตขายแล้วมัน ขายได้ราคาไงพี่
ใช่ค่ะของเรางานเมกานะคุณพี่สีจะแบบปนสีสดใสหน่อยนะคะไม่ใช่มินิมอลทั้งกระสอบนะถ้าใครอยากได้แบบ มินิมอลขาวเทาดำแบบนี้ทั้งลูกก็ต้องเป็นพวกงานเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ แต่ผ้าสะอาดมากเลย
โหอันนี้ก็คือคุณได้ทุกสีอะ
จริงๆ
ลูกค้าเขาก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดทุกคน
ใช
บางคนก็อยากได้สีสดใสบางคนก็อยากได้แบบ
่ โอ้โห ป้ายอ่ะ
บางคนก็อยากได้สีโทนนี้นะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะจ๊ะ
ยกไปลูกเดียวคือลูก
โอ้โหฉันเบื่อโทรศัพท์
คุณได้
เครื่องนี้จังเลยวะมีใครสนใจจะ 0% ไหมวะแถวนี้
บอกว่า20,000เงินสดไปเลย
โอ้โหพี่เจน ให้20,000เองเหรอ เอาป้าหนูขายให้มา20,000
อุ้ย สวยแล้วพี่เจนบอก <laughs> บอกเลย กุ๊กกักน่ารักมาก
บอกเลย 20,000 ก็เอา ตอนเนี้ย
<laughs>
โว้ยป้ายห้อย
ป้าย เนี่ยงานป้ายห้อยลูกค้ายังไม่ได้ใส่เยอะมากเลยนะ
กูแย กป้ายห้อยนะ you know okay
อุ้ยดู
อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้ว โอ้โห ป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ยว่าบุญว่าบาปนะนี่โอ้ดูดิ
นี่
โอ้โหข้างบนนู้น อ่ะแผ่นกล้องมาดู
เหมือนงานโลสต็อก
พี่ดู พี่ดู
เพราะว่าเป็นล็
โอ้พี่เจนวาง โอ้ร้อนลูก
อตลงใหม่
พี่หาอันเนี้ยเขาเพิ่ง
ตู้เพิ่งมา
ป้ายเนี้ย ตู้เพิ่งมาแล้วมาทั้งตู้คือคาร์ดิแกนทั้งตู้นะ
คาร์ดิแกนยกลำเลย
คาร์ดิแกนยกตู้คอนเทนเนอร์
หนึ่งคอนเทนเนอร์มีแต่คาร์ดิแกน
ใช่ค่ะ
ใคร F มาเลยเร็วๆ
ส่งฟรีโอ้โห my gosh
คนได้คนเดียวได้คนเดียวนะ ลูกรีวิวได้คนเดียว
oh my gosh รีวิวได้คนเดียวนอกนั้นก็สอบใหม่ไปลุ้นนะจ๊ะ
เนี่ยดูอ่ะ
ไม่เชื่อดูเลยพี่ทีละตัวเด็ดๆเห็นอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปพรีวิวลงหน้าเพจให้ดูอีกที
โอ้โห ดูน้องโบสิอุ้ยลมเย็นนะเนี่ยเธอวันนี้
อากาศเย็นๆแล้วเมื่อกี้ ลูกค้าถึงได้เอา ตอนแรกจะมาดูเสื้อยืด oversize เห็นกำลังถ่ายรูปสเวตเตอร์คอกลมเปลี่ยนใจสเวตเตอร์คอกลมทันที
เอาลูกรีวิวเลย
เอาลูกนั้นแหละที่ถ่ายรูปอยู่
ก็ว่าเลยวิ่งตามไปพี่อีกตัวหนึ่ง
เขาบอกว่า อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูสีแดงดิลูกค้าต้นทุน19 บาทได้งานเกรด A จ้า
ทำไม
อย่าเพิ่งไปจ้า
เตือนไหมเนี่ยวันเนี้ย แจ้งเตือนไหมเนี่ย
10 กว่าคน
ไม่นะของพี่ไม่ตะลุงเลย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเตือนเลย
เห็นนะ ฉันบอกแล้วไม่ตะดึงตะแดงอะไรเลย
คนเนี้ย
ตะดึงตะแดงตะดึงตุงตุง ไม่เตือนก็ไม่เตือน สู้ชีวิตมากแต่เฟซบุ๊กสู้กับซาร่าป่ะน่ะ ซาร่าโอ้ my god
ซาร่าโคตร อุ้ยใช้คำว่า
โคตรแพง
แพงมากพี่ซาร่าในช็อปไหมพรมคาร์ดิแกนเนี่ย ไปดูได้เลย คุณได้มือสองในกระสอบเนี่ยคุณเอาไปจับราคาเลยนะ เนี่ยสีเขียวมินิมอลมากเลย
อุ้ยแยกป้ายออกมาเลยค่ะอันไหนเป็นป้ายห้อยนะคะเดี๋ยวลูกค้าก็ชอบแย่งกันในตรงเห็นป้ายห้อยอ่ะ คละไซส์นะคุณพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากคุณลูกค้าได้เกรด A คุ้มมากคือบางตัวยังไม่ได้ใส่เนี่ยเห็นไหมที่ป้ายยังอยู่เลย
เนี่ย น่ารักมากเลยสีเนี้ยสีครีมแบบครีมวินเทจมาก
เนาะ เนี่ยฉันว่าเซตเดียวกับมินิมอลได้เลยอ่ะ
เอาสีแบบครีมครีมเนี่ยซาระไอ H&M
H&M อีกแล้วแพงนะ H&M ก็แพงนะโอ้ยสีดำแต่แบบ
สวย
มีเพชร ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ ดูสิอ่ะป้ายห้อยอีกแล้ว บุญบาปดู
เสือน่ารักมาก
แม่เสือสาวพราวเสน่ห์ไม่อยากเป็นเหยื่อแต่อยากเป็นเสือให้เธอขย้ำไม่ใช่
เห็นมาก
พูดผิด
แก๊ป
ไม่อยากเป็นเสือแต่อยากเป็นเหยื่อให้เธอขย้ำนี่พูดอย่างนี้เธอ
ไม่อยากเป็นเหยื่ออยากเป็นเสือมากกว่าอุ้ย อุ้ย แฟนอยู่ลืมไป
แฟน
เดี๋ยวนี้เลื่อนสถานะให้แล้วเหรอ
แฟน
ก็ค่อยๆพัฒนาไงเริ่มจากเพื่อน
ตอนนี้เรายังคุยกันอยู่คนศึกษาดูใจกันอยู่
ที่แล้วเป็นพี่น้องกันอยู่เลย
ก็ตอนนี้
ศึกษาดูใจศึกษาดูใจ
เป็นเพื่อนเป็นแฟนแล้ว
เพื่อนเสร็จปุ๊บเป็นรูมเมท
ตอนนี้เป็นแฟนแล้วไง
โอ้โห ดูตัวนี้
อลังการงานสร้างฮะหลูฮะหลา
ไปเที่ยวภูทับเบิกได้เลย
เออ
เห็นเพื่อนไปเที่ยวอยู่โพสต์รูปกันหนาวๆเนาะ ป้ายห้อย ไปไหนก็ได้แหละเบนซ์
ป้ายห้อยน่ารักมากมินิมอลอีกแล้วเธอ
อุ้ยสีสวยว่ะ เฟอร์ถอดได้ปะเนี่ย ถอดไม่ได้
มันเป็นแบบน่ารักน่ารักไงเธอ
เนี่ย
โอ้ยฉันตอบแชทไม่ทันละแชทเยอะเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวแล้วกัน อ้าวแล้วใครจะดูแลไอ้ก้าให้พี่เจนวะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวจะยกให้ฟรีอยู่เอาออกไปสักคู่หนึ่งก็น่าจะ
หูสีน้ำเงินมันใหม่กิบจริงๆนะ
ของตะกร้าก็ได้อยู่
ไม่เก็บ
ใหม่กิบมากอุ้ยลูกค้า
พี่เจนก็ซื้อแบบสะพายหลังดิ
อ้าวต้นไม้กะ
ซื้อนี่ออโต้
ซาร่า
ป้ายห้อยอุ้ยซาร่าไม่เห็นอะไรเลยเธอซาร่าป้ายห้อย
สีชมพูสวยมากน่ารักมากตัวนี้
มีอยู่89 บาทเท่าไหร่
อะไรคือ89 บาท อุ้ยตัวนี้ถักน่ารักมากเลยค่ะถักป้ายห้อยค่ะ
ไวไฟแล้ว
คลิป
โอ้ my god อู้สีเขียวช่างสดเหลือเกิน
เขียวเนี่ยซับจ้ะพี่จ๋า
เขียวสองตัวแต่ว่าเขียวคนละโทนนะลูกค้าดูตัวนี้ดิ ยังไม่ได้ใส่กระดุมอะไหล่ยังอยู่นะคะ
กำลังแยก
โอ้ย
ขับแยก
ตัวกั๊กที่พี่เจนถือน่ารักมากเลยโอ้ยลูกค้ากั๊กค่ะ น่ารักมากนะคะอุ้ยใครจะเอาลูกนี้เร็วๆเลยลูกค้า ดูสีเหลืองตัวนี้สวยมาก
โอ้โหใหม่มาก
ได้ทุกตัวนะใครชอบกระสอบรีวิวนะคะแต่ถ้าใครอยากได้กระสอบใหม่สั่งได้เลยมีสต็อก
เยอะ
เยอะที่สุด
เอาจริงๆอ่ะมันขายได้ทั้งปีพี่คาร์ดิแกนอ่ะ
ตอนนี้ เราไม่ได้ขายเฉพาะหน้าหนาวนะเราขายทั้งปีนะ
ได้ทุกหน้า
มันขายได้ตลอดนะคะเพราะมันเป็นไหมพรมบางนะคะ ไม่ใช่ไหมพรมนะ
ไอเสื้อยืดเบอร์2เรามีป้ายอะไรวะบอลกับ
แซด
รีวิวขายหมดเลยยัง แก๊ปเพราะว่า
รีวิวอ่ะ
กะจะดันออกให้หมดทุกป้ายไง
ทำไมรู้ปะ
ฮะ
นี่เราจะใส่กลับบ้าน
ป้ายเหลืองอะ
โอ้โห
น่ะลูกรีวิวน่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะเคลียร์กัน
โอ้โห
เอ็ดเบลเลอร์
ตัวนี้สวยมากลูกค้า
อลังแบบ
คอยอะคอย
ใส่แล้วคนรวยอ่ะ2023เลยรวยล่วงหน้าปีหนึ่ง
ทะลุไปปีหน้าเลย
อย่าไปแกะเพชรลูกค้าไปขายน่ะ อุ้ยสีฟ้าพาสเทล
คือว่า
วันนี้เสียงดังได้โกดังตรงข้ามไม่อยู่
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เราก็
พรุ่งนี้เรามาแต่เช้าเลย
เอามาเซลทีเดียวเลยเธอ
10:10 เดี๋ยวเราต้องรีบมาจัดฉากตอนเช้า10 เดือน 10แล้วก็ 10:10
หุยป้ายห้อยอย่างเยอะอ่ะลูกค้าไปไหนกันหมด
สายไหมพรมอยู่ไหนดีกว่า พรุ่งนี้มีโปรโมชั่นนะคะ10 เดือน 10 เวลา
ไม่คือลูกค้าทัก
10:10 น.เจอกัน
เนี่ย ขอรีวิวขอรีวิวแต่ว่า
อุ้ยน่ารัก น่ารักอะคุณพี่
มันไม่แจ้งเตือนไงโอ้โหตัวนี้สวยมากสีเหลืองนวล ดูกระดุมดิ
กระดุมน่ารักอุ้ยเป็นรูปหัวจงหัวใจเธอ
น่ารักมากกระดุมเป็นโบ ต้องถ่ายรูปสีเหลืองนี่แบบน่ารักจริง
เนาะ สีเหลืองกับเซ็ตมินิมอลเข้ากันได้ปะวะ
ก็แบบพวกสีแบบ โทนอ่อนๆได้อยู่โอ้ยป้าย
โอ้เนาะ
นี่ไงมินิมอล
โอ้ย เธอตัวนี้น่ารัก
น่ารักมากโอ้ยแขนเงี้ย
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใส่ได้อยู่นะเราขอดูหน่อยดิ เมื่อก่อนฉัน
เนี่ยมินิมอลนะคะ
ใส่ได้อยู่นะเอาจริงๆแต่คือตอนนี้ฉันน่าจะใส่ไม่ได้ละไซส์เนี่ย
ป้ายห้อย
อ่ะเธอว่าไง
น่าจะใช่แหละเธอ โละผ้ามากี่รอบแล้ว
โละผ้าหลายรอบแล้วให้ลูกเธอ
ดู ลูกค้าตัวนี้ก็โตเกียวเนยกรอบนะมีกระดุมเม็ดเดียว ที่เหลือโชว์
เฮ้ยเธอมันน่ารักมากเลยนะดูดิ
น่ารักไงเธอใส่ได้ไหมล่ะ
เหรอ
เธอลดน้ำหนักดิ
แขนนี่โอ้โห ดูดินึกว่าท่อนซุง ใหญ่มากเลยอ่ะ
ป้ายห้อย โอ้โห น่ารักมากไง
เฮ้ยมันจะน่ารักเกินไปไหมอ่ะ
กระดุมเม็ดเดียวอีกแล้วเนี่ย
มันไม่แก่ไม่โบราณนะมันออกแฟชั่นด้วยนะพี่คาร์ดิแกนนะ
H&M มาอีกแล้วค่ะ
ลูกค้าเอาอะไรอ่ะ เสื้อสก๊อตเหรอคนนี้ส่งรีวิวมา ขายหมดแล้วจะสั่งนะคะเสื้อเสือเสื้อเสือปิดไหนปิดไหนนี่เมื่อกี้ได้รีวิวค่ะ ขายหมดแล้วจะสั่งนะเสื้อสวยค่ะนี่เสื้อสก๊อตเราก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
มินิมอลมินิมอลก่อนนะ แก๊ปตัวนี้สวยปังมากเป็นงานถัก
อุ้ย หรือว่าต้อง F เองแล้ววะ เอาเยอะ
นี้ แก๊ปสวยมากเป็นงานถักตัวนี้ โหลูกค้า งานดีมากนี่เปิดครั้งที่2เองนะแต่ขายไปเยอะแล้วนะเนี่ย เราปล่อยไปกี่ลูกแล้ววะแต่รีวิววันนั้นโอ้หลายลูกแล้วเนาะ
ใช่รีวิวคลิปเดียวแบบปังมากแม่
นี่เปิดรอบที่2เองนะ แต่ลูกค้าสั่งกันคนละสองคนละสอง โอ้ยเธอฉันชอบสีเหลืองอย่างนี้มากเลยอ่ะ สีนี้ยังไม่มีเลยเนาะ
เฮ้ยสีคือแบบ
รอบที่แล้วอ่ะเนาะยังไม่ได้ถ่ายรูปสีนี้เนาะ
สีดีมากเลยอ่ะ
สีนี้ก็ยังไม่มีมั้ง สี น้ำตาล ขอถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อย โอ้เสือครับ
แม่เสือสาวอีกแล้วจ้า
โอนาวีนะนี่ <coughs> ก็ให้พี่เจนสิ
เผื่อสวยก็อยากยื่นให้ไง
อยากคุยด้วยว่างั้นจะมาจีบเราตรงนี้ได้ไงเรารีวิวอยู่เธอ
สวยด้วยอ่ะเนาะ
เบื่อมากเลย แฟนพี่ชอบมาจีบพี่โชว์ H&M
เล็งหัวเราะ
ใช่ป่ะเป็น โอ้ยเสืออีกแล้วแก๊ปด้วยเธอ
ป้ายห้อยอีก หุยป้ายห้อยเยอะจังวะ
H&M อีกแล้วดูเอา H&M
รับยอดไม่ทันเลย ตื่นมาตอบแชทตาเหลือกเลย60กว่าแชท
สีชมพูนมสีขาวโอ้ยสีขาวครีมโอ้ตายแล้วละมุนละไม
เบาหวานขึ้นปะวะ
ใครไลฟ์สดเก่งๆอะเนาะโอ้โห
รวยแน่พี่
รวยคะ
80ครั้ง่ไลฟ์อ่ะ
ไม่รวยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วจ้า
45 โล180ตัวบวกคุณพี่
สภาพนี้นะลูกค้าสวยแบบนี้
บวกลบเลย ต้นทุน 19 บาทเกรด A นะได้งานเกรด A นะ
จริงพี่ สีนี้รอบที่แล้วยังไม่มี
ใช่
มีแต่สวยๆอุ้ยลูกค้าตัวนี้ปังมาก สีส้ม Made in Italy
อุ้ยสวยลูกค้าคือปังปะใครเอารุ่นนี้ไปนะพี่ไม่มีคำว่าขาดทุนนะอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าผ้ามันค่อนข้างใหม่
สวย สภาพมันใหม่เนาะ เนี่ย
แค่จะไม่ได้พูดอย่างนี้ทุกไลฟ์นะเฉพาะไลฟ์ที่งานเกรด A นะคะถึงจะกล้าพูดนะ
อุ้ยโธ ดูกระดุมอ่ะพี่ เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยคือใหม่มากนะคะ ถ้าจะรับรีบรับนะจะหมดลูกแล้วนะได้คนโอ้ยเธอดู
ป้ายห้อยอีกแล้วแก๊ป
แจ๊บ แล้วคือสีเนี่ยสีมินิมอลมากคือเนี่ยดูใกล้ๆนะคะ สวยจังวะ ซื้อไปขาย
เออสวยจริงเนาะ
ตลาดนัดแถวบ้านดีวะ
พ่อเธออะขายไหมเนี่ย อามี่ช็อตเหลืออยู่ไหมเธอ
จะขายได้ มี
ขายเท่าไหร่นะ6,900 หรือ 6,500 วะ
1,500หูสีส้มนี้รอบที่แล้วไม่มีเนี่ยกระสอบที่แล้วอ่ะโอ้
หุยลูกค้าคือผ้ามันใหม่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ
ย คือสีสันเนี่ยมันคละกันมานะคะหนึ่งกระสอบเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า
ใช่
เอียงเอ็นไปทางสีไหนเยอะกว่าน้อยกว่านะคะ คละนะคะลูกค้า แต่ถ้าใครชอบลูกนี้รีบเอาเลยเพราะว่าเดี๋ยว รีวิวน่าจะไม่เหลือ
คือตอนนี้เฟซมันมีปัญหาคุณพี่มันไลฟ์วันนี้อีก 2-3 วันนะมันถึงเห็นน่ะ ป้ายห้อยนี่ป้ายห้อยแล้วบางทีอุ้ยอุ้ยวิ่งมาจากไหนเนี่ยไอ้รวย
ใครที่มีบุญวาสนาต่อกันได้เห็นกันตอนไลฟ์สดเนี่ยรีบซื้อนะพี่นะ
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้าเฮ้ยดูดิสีชมพูคือแบบ
แสดงว่าเรามีบุญวาสนา
สวยอ่ะสวยปังอ่ะ
นี่ เราแสดงว่าเรามีบุญวาสนาต่อกัน
ก็มองว่าเรา
เฮ้ย
อุ้ยดูเพลงดิ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
เฮ้ยเอาสีมินิมอลมาเลี้ยงให้ลูกค้าแคปด้วยกับเธอสวยดิ หยิบมาเลยไม่กี่ตัวเองอะ สีมินิมอล
สีฟ้าน้ำทะเลนี้กระสอบที่แล้วไม่มี กระสอบนี้สีแบบปังมากเลยอะ มีแทบทุกสีเลยโอ้ยขาวมินิมอลมากเลย
น่ารักเนาะ เถิบขึ้นไปดีกว่าเธอข้างล่างพื้นแบบ สีเขียวสีเขียวอ่อนตอนเลยอะ
ไม่วันนี้เพิ่งไอ้นี่ไป
ไหนดีสีมินิมอลอะ
ล้างหน้าบ้านไปนะ
สีมินิมอลนี่ปะล่ะเนี่ย
เอามาเลย
อ่ะเธอ เอาแบบเรียบๆนะ เอาสีครีมครีมมาเหมียว
วันนี้เราจะรีวิวกันแบบ
อ่ะสีส้มออกไปที่ไหน
พี่เจน
สีส้มออกไป
สีนี้ก็มินิมอลนะเธอ แต่ว่าตรงนี้มัน
เอาพี่หน่อย มา
พี่เจน
เธอ อ่ะเธอเรียงสีมาเดี๋ยวฉันจะช่วยกันวางนะ
เอาสองแถวปะ สองตัวแล้วกัน
สามดีจะได้ถ่ายรูปเลย
อ่ะ
เอาไหนดีอ่ะ เอาเรียผ้ามาหน่อยผ้าวางกลางหน่อย
ถ้าสามฉันก็ต้องขยับ
ให้ดูแบบเรียวๆเลยพี่แบบการจับทรงจับเซตนะอ่ะเธอ
เราไม่ได้แบบว่า
อ่ะเธอโยนมาเธอคัดสีแล้วเธอโยนมาให้ฉัน
เตรียม
เอ้าสีน้ำตาลพี่เอาด้วยเลย
ติดกระดุมให้พี่หน่อยไหม อย่าเพิ่งเก็บเข้าอย่าเพิ่งเก็บเข้า
เอานี้สูงสูงหน่อยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเนี่ย
เก็บ ลูกค้าเราดูกันแบบสดๆเลยนะ
ใช่จ้า
เอา วางขึ้นเยอะปะ โอ้ย
มินิมอลพี่เราจะเรียงเซตแบบ ออกไป เราจะวางเซตมินิมอลให้ดูนะคะว่าน้องน่ารักขนาดไหน ไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าเรานี่ไง เสียบไมค์
จะเอารีบเอานะมีใครเอายังเนี่ย
ถ้าไม่เอาถ้าเรา F เองเราก็จะได้ตัวนี้แล้วล่ะไปใส่หนึ่งตัว น่ารักอ่ะ อันนี้วางเซตมินิมอลนะคะพี่ <laughs> โอ้ยจุกอะไรวะวันนี้ จุกไอ้นี่แหละฉันว่าชาเขียว เปลี่ยนออกเลย มันดำกว่าเพื่อนใช่ปะ
ลูกค้า ลูกค้า จะบอก ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยนะ มีลูกค้าในมือเยอะไลฟ์สดเก่งๆอ่ะ แนะนำให้ซื้อทีละแบบ
หลายลูกเนาะ
5ลูก 10ลูกเนี่ยแล้วลูกค้าไปคัดทีเดียวนะมันจะปังมากนะ มันจะอลังมาก
กี่ตัว
180ถึง 200บวกลบเอาลูกค้า
บวกลบ 45โลนพี่ จริงๆมันเป็นสีสันเยอะมากเลยนะแต่ว่าแค่อยากเลี้ยงเซตมินิมอลเพราะว่ายังไม่เคยได้ถ่ายรูปเซตสีแบบนี้นะคะ
ในหนึ่งกระสอบมีทุกสีลูกค้าอยากได้
แต่งานใหม่ค่ะงานสะอาด
เยอะๆอ่ะ สั่งเยอะๆทีเดียวก็ได้นะ
อันเนี้ย รับรองงานสะอาด ไม่ใช่ว่าไม่มีตำหนิเลยนะพี่คือปันแบบ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีน้อยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าผ้าสะอาดนะคะ 80-90% ได้เลยสภาพผ้า
ดีมาก แต่จริงๆคือถ้าเสือน่ะ จะเอาปะล่ะเสือหรือว่าจะเอาแค่เซ็ตสีนี้ไปก่อน
สีนี้เดี๋ยวฉันจะให้ลูกค้าดูไอ้ตรงสีที่เราแยกไว้อันนั้นคือป้ายห้อยเหรอ อันนี้พี่ดู มินิมอลเห็นปะนางก็น่ารักนะ นี่ส่วนอันนี้ก็ หัวผ้าที่เราแยกไว้นะคะ พี่ดูดีสีคือน่ารักมากใครจะรับรีวิวได้ทุกตัวนี้คือป้ายห้อยนะคะนี่ ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้คือป้ายห้อยนะเนี่ย เห็นไหม โอ้โหป้ายห้อยเยอะแยะเลยดูดิ เห็นไหมพี่ ป้ายห้อยทั้งหมดนะคะ โอกาสน้อยมากที่จะเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ บางป้ายไหนที่จะสะอาดแบบนี้พี่คือน้อยมากเลยนะคะ ใครจะรับก็มาแคปหน้าจอมาเลยค่ะ เสื้อไหมพรมคาร์ดิแกนนะคะคุณพี่ออกแนวแฟชั่นไม่แก่ด้วย โปรโมชั่นให้ 3,500 ปีที่แล้วขายอยู่ 3,900 นะคะพี่ นี่คาร์ดิแกนแพงนะคุณพี่จ๋ายิ่งเกรด A ยิ่งแพงนะคะ คละไซส์ไซส์ดีนะคะพี่นี่ขายได้ทุกวัยเลยนะคะแคปหน้าจอสั่งเลยจ้า อุ้ยมีลายแม่เสือด้วยเธอ
เอาเสือพี่อีกตัวหนึ่งอะไร
ดูจ้ะอู้เสือ3ตัวเลยนี่
เนี่ยลูกค้าดูดิ เสือได้แบบ เนี่ย
เผื่อใครชอบนะคะกระสอบนี้ก็รับรีวิวได้หรือจะเอากระสอบใหม่ก็ได้นะคะมีเยอะจ้าเพิ่งลงสดๆเลย
ก็สวยแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
โอเค